พุ่มรัก พานสิงห์เสี่ยวนักรักยอดนักสืบตอน คดีทีวีแชมเปี้ยน
เสี่ยวนักสืบยอดนักรัก สายลับตัวจริงใครๆก็บอก มีเสน่ห์มากมายสาวๆมากมีแต่ไม่ได้เจ้าชู้ยอดนักสืบนะครับ สายลับตัวจริงนักรักคนเก่ง นักเลงชิดซ้ายเฮ้ยเจ้าพ่อหลบไปเฮ้ยหลีกทางให้พุ่มรัก
พุ่มรัก พานสิงห์ ขับรถยนต์ลัดเลาะมาตามทางที่มืดสนิท นอกจากไฟหน้ารถของเขาแล้วไม่มีแสงสว่างอื่นใดในรัศมีที่สายตามองเห็น
มึงแน่ใจนะว่าเรามาถูกทาง
เอ้า แน่ใจสิวะ
พุ่มรักจอดรถดับเครื่องยนต์ ซุ่มอยู่ในความมืด สามิสิบสี่ยกข้อมือดูนาฬิกา เลยเวลานัดมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
กูออกไปสูดอากาศนอกรถหน่อยนะ ไม่ไหวว่ะ นั่งนานตะคริวกินตูด
สองคู่ซี้เปิดประตูรถลงมายืดเส้นยืดสาย พุ่มรักพบร่องรอยน่าสงสัยบนพื้น รีบสะกิดเพื่อน สามิสิบสี่ควักไฟฉายเล็กออกมาส่อง รอยเท้าหลายรอยเพิ่งเกิดใหม่บนพื้นดินปนโคลน ทั้งคู่เดินตามรอยเท้าปริศนาไปด้วยสัญชาตญาณ
เฮ้ยแสน
ชายคนหนึ่ง นอนจมกองเลือดอยู่บนพื้น พุ่มรักขอไฟฉายเล็กจากสามิสิบสี่ ส่องไปรอบศพ เห็นอะไรบางอย่างในมือคนตาย รีบหากิ่งไม้มาเขี่ยมือศพให้หงายขึ้น
เฮ้ย นั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ
ปากกาลูกลื่นกำไว้ซะแน่นเลยว่ะ
พุ่มรัก พานสิงห์ขมวดคิ้วครุ่นคิด คนที่กำลังเผชิญหน้ากับความตาย ทำไมถึงกำปากกาไว้ในมือ สิบแปดเดือนที่แล้ว ร้านอาหารญี่ปุ่นใจกลางเมือง สามิสิบสี่เปิดประตูห้อง วี ไอ พี เข้าไป สายฝนหลานสาวนั่งอยู่กับชายหนุ่มที่เธอแนะนำว่าเป็นแฟน
สวัสดีค่ะอา นี่แสนศักดิ์แฟนฝนเองค่ะ
สายฝนยกมือไหว้นอบน้อม ชายหนุ่มที่นั่งข้างไหว้ตาม
สวัสดีครับ สายฝนเล่าเรื่องท่านให้ผมฟังเยอะเลยครับ
เรียกอาเหมือนฝนก็ได้นะ
ไม่ได้เจออาตั้งนาน คิดถึงจังค่ะ พ่อบ่นว่าอาไม่มาหา แกไม่มีเพื่อนกินเบียร์
เออช่วงเนี้ย อางานเยอะบ้านตัวเองยังไม่ค่อยได้กลับเลย
อาหารหลายอย่าง ถูกลำเลียงมาเสิร์ฟ แสนกุลีกุจอรินเบียร์ส่งให้สามิตสิบสี่
นี่ครับอา อืม ผมไม่ค่อยถนัดปากเลยครับ ขอเรียกสารวัตรเหมือนเดิมดีกว่าครับ
เอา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 ที่สะดวกแล้วกันอย่าเรียกไอ้ก็พอแล้วแสนล่ะไม่ดื่มเหรอ
ผมเลิกแล้วครับ เดี๋ยวฝนไม่ยอมแต่งงานด้วย
อ้าว <laughs> ยังไม่ทันแต่งเลยกลายเป็นจอมบงการไปแล้วเลยเจ้าฝน
เอ้ย ฝนไม่ได้บงการนะคะ แสนนะเขาพูดเองว่าจะเลิกสิ่งที่ไม่ดีทุกอย่าง
จริงครับ ผมอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับฝน
มันก็ดีนะ เป็นลูกผู้ชายดี รับปากหนักแน่นแบบเนี้ยอาก็อวยพรให้นะ ว่าแต่แสนน่ะทำงานอะไรล่ะ
ผมเป็นนักบัญชีครับ
ทำบัญชี ก็ไม่ได้จะต้องเปลี่ยนอะไร หรือว่า เราเป็นเพย์บอยหรือเปล่า
สามิสิบสี่จ้องมองแฟนหลานสาวจริงจัง สายฝนเห็นเข้าก็รีบตัดบท
อาคะ อย่ามองแสนแบบนั้นสิคะ เดี๋ยวเขาไม่ยอมแต่งงานด้วย แล้วทีนี้ฝนจะทำยังไงล่ะคะ
เอ่อ มีสูบบุหรี่ มีดื่มกับเพื่อนๆบ้างครับ แต่ผมคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับ <chuckles>
<laughs> เฮ้ยอาก็แกล้งอำไปงั้นแหละเจ้าฝนนั้นมันเป็นเด็กฉลาดเลือกไม่พลาดหรอกอาเชื่อใจ
<sighs> ผมใจเต้นเลย นึกว่าเรื่องจริง
<laughs>
<chuckles>
โทรทัศน์ภายในห้องฉายรายการทีวีของญี่ปุ่น สายฝนดูไปหัวเราะไป
อุ้ย
จนสามีสิบสี่ต้องหันไปดูด้วย
ดูดิกินไม่หยุดเลยอ่ะโอ้โห
รายการกำลังแข่งขันกินจุ คนชนะได้เป็นแชมป์
อุ้ยตายกินหน้าดำหน้าแดงเลยอ่ะ
กินบะหมี่ชามยักษ์ไปมากกว่ายี่สิบชาม
เอ้ยหยุดหายใจก่อนไหมเนี่ย
คุณโซเน่หมดไปแล้วสามสิบจานแก้วโซเน่สุดยอดจริงๆสาม สอง หนึ่งหมดเวลา
เงินรางวัลเท่าไหร่นะเนี่ย
โอ้ที่หนึ่งก็คือแก้วโซเน่กินไปสามสิบห้าจาน
กินบะหมี่ ยังดีกว่าพวกกินบ้านกินเมือง กินมากเกินความจำเป็นกินจนบ้านเมืองชิบหายหมดแล้วเนี่ย
อาหารหลายอย่างถูกลำเลียงมาเสิร์ฟ แสนศักดิ์กุลีกุจอรินเบียร์ส่งให้สามิตสิบสี่ แสนศักดิ์จ้องมองนายตำรวจใหญ่ด้วยสายตาชื่นชม ข้าราชการดีๆยังมีเหลือให้ประชาชนได้พึ่งพา บ้านเมืองนี้ยังไม่สิ้นหวัง หกวันก่อนปฏิบัติการ ภายในห้องทำงานสามิตสิบสี่ที่สถานีตำรวจ พุ่มรัก พานสิงห์เปิดประตูห้องเข้ามานั่งเอกเขนกที่โซฟาตามประสาคนคุ้นเคย จ่าแซงเดินตามเข้ามาพร้อมกาแฟร้อนควันฉุย
กาแฟฮ้อนๆเข้มๆขมๆ โอ้ยอันนี้จัดมาให้คุณพุ่มรักโดยเฉพาะเลยนะครับ <laughs> อ่าเชิญครับ <laughs>
ขอบคุณหลายๆครับจ้า
พุ่มรักยกกาแฟขึ้นจิบ ทำหน้าสดชื่นเลียนแบบโฆษณา
ปาติโทคุณพุ่มรัก โอ้ย จังแมนคักจังแมนคือเนาะครับเนาะคือเห็ดหนาฟินปานนั่นครับ กาแฟของจ่าแซงนี่มันแซ่บปานนั่นติครับคือเห็ดหนาฟินแท้
อย่างแสบเลยล่ะจ้า จ้าก็เลิกกับเมียมาอยู่กับผมที่ล่ะผมสิเลี้ยงดูปูเสียเป็นอย่างดีเลย
นั่นนั่นโอ้ยนี่คุณพุ่มรักอย่าเว้าหยอกจ่าแซงจังสั้นเด้อครับเด้อเห็นว่ากระไดเยาวรุ่นยังผมนี่ก็สนใจคุณอยู่นะเพิ่นว่าได้โอ้ย
สาธุกูขอให้ได้กันเถอะ
โอ้ยไม่ไม่เอาครับสารวัตรครับ
ว่าแต่มึงเถอะไอ้สารวัตร ไหนว่าเงินเดือนออกจะเลี้ยงเบี้ยกูวะ เย็นป่านนี้แล้วยังเสือกนั่งทำงานอีก
กูรอโทรศัพท์สำคัญอยู่
ใครวะ
ก็สายกูไง คดีใหญ่ที่กูกำลังทำอยู่
พุ่มรักกดรับโทรศัพท์มือถือ พูดคุยไม่กี่ประโยคก็วาง
งั้นกูไปร้านตัดเสื้อก่อนแล้วกัน ชุดหางเครื่องเซ็ตใหม่กูกำลังจะเสร็จแล้ว มึงนัดเจอกันร้านไหนโทรบอกกูอีกทีแล้วกัน
พุ่มรักลุกเดินไปโอบไหล่จ่าแซง กระซิบกระซาบ
ไอ้สารวัตรนี่มันทำคดีอะไรจ่ามันดูซีเรียสจังวะ
คดีเสียแถมครับ พ่อค้ายา อันนี้นี่เบื้องบนสั่งมาโดยตรงเลยเด้ครับนี่
พุ่มรัก กำลังจะกลับ หมวดสมศักดิ์หมวดธนูเปิดประตูสวนเข้ามาพอดี สองนายตำรวจหอบแฟ้มเอกสารมาคนละปึก หน้าตาเคร่งเครียด
น่าจะงานช้างทีเดียวน่ายับกันทั้งคณะ
ห้าวันก่อนปฏิบัติการ ภายในห้องประชุมสถานีตำรวจ สามสิบสี่จ่าแซงหมวดสมศักดิ์หมวดธนูกำลังประชุมเครียด ทีมสืบสวนได้รับมอบหมายให้ทำคดีเสี่ยแถมพ่อค้ายาเสพติดที่กำลังขยายอิทธิพลในเขตชานเมือง
ขั้นตอนการทำงานของไอ้พวกนี้ รัดกุมมีแบบแผนมาก
เราจับมากมันก็ขยายมากเหมือนเชื้อโรคยังไงอย่างนั้นเลยครับ
เท่าที่ผมวิเคราะห์ข้อมูลทั้งของเก่าและก็ของใหม่ พวกนี้เปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆเลยนะครับ
สมศักดิ์ นี่กำลังจะบอกว่ามีคนส่งข่าวให้พวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ทุกครั้งที่เราขยับตัวพวกนี้ก็จะขยับหนีทันตลอด
ท่านสารวัตรครับเราลองสืบภายในกันแบบลับๆก่อนไหมครับ
ข้อเสนอของหมวดธนูทำเอาที่ประชุมหันมามองนายตำรวจหนุ่มเป็นตาเดียว
เอ่อผมพูดอะไรผิดหรือเปล่าครับ
ไม่ผิดหรอก ขอบใจนะที่เตือนผมอะ ทำไมผมถึงลืมเรื่องง่ายๆแบบนี้ไปได้นะ
อย่าโทษตัวเองสิครับท่านสารวัตร งานมันล้นมือจริงๆทุกวันนี้เราทำงานกันจนจำทางกลับบ้านไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ผมขอถามตรงๆนะ พวกเรายังสู้กันไหมโดยเฉพาะคดีเสี่ยแถมเนี่ยที่เราโดนจี้มาโดยตรง ใครไม่ไหวบอกผมได้นะ
ผมโอเคนะครับ ถ้าชอบงานเบาๆเนี่ยก็คงไม่มาเป็นตำรวจหรอกครับท่าน
เอาไงเอากันครับไอ้แซงสู้ตาย
ส่วนผมเป็นน้องเล็ก มีหน้าที่เดินตามพี่ๆอยู่แล้วครับ
สามสิบสี่มองลูกทีมด้วยความภาคภูมิใจ
เออเดี๋ยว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 นี่เราลืมคนสำคัญไปหรือเปล่าครับท่านสารวัตร
นี่จ่าหมายถึง ไอ้เสี่ยวตัวแสบใช่ไหม
คดีนี้ท่านสารวัตรจะไม่เรียกคุณพุ่มรักมาร่วมวงด้วยเหรอครับ
นั่นสิครับ คุณพุ่มรักเนี่ยมีวิธีมองหลักฐานแบบพิสดารดี ผมเนี่ยยกให้เป็นไอดอลเลยครับ
สามสิบสี่หัวเราะร่าที่ลูกทีมชื่นชมเพื่อนรัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปพูดถึงมันมากเดี๋ยวมันก็โผล่มาให้ผมเลี้ยงเบียร์อีกหรอก
สามสิบสี่รับสาย หน้ายิ้มยิ้มเปลี่ยนเป็นซีเรียสฉับพลัน
อืม โอเคตามนั้น แล้วระวังตัวด้วยล่ะ
ภายในห้องทำงานสามสิบสี่ ทีมสืบสวนอยู่กันพร้อมหน้ากำลังรอการมาของพุ่มรักพานสิงห์
สารวัตรครับ คุณพุ่มรักมาจากไหนครับ นี่เกือบชั่วโมงแล้วนะครับยังมาไม่ถึงเลย
จากบ้านมันนั่นแหละ
พุ่มรักเปิดประตูห้องเข้ามา
จ่าโทรไปจิกมันสิ ไอ้นี่ลีลาเยอะจริงๆ
ทันได้ยินเสียงนินทาพอดี
จิกอีหยังฉันยา อิสระวาด
เฮ้ยเฮ้ย วันนี้สาวแตกมาเชียวโว้ย
<laughs> เห็นเครียดหน้าดำเป็นเปาวุ้นจิ้นเลยเลยจัดให้สักหนึ่งมุกอะ
<laughs> คุณพุ่มรักเนี่ยช่างเปรียบเลยนะครับ
ฮาใช่ไหมล่ะ
งั้นผมกับหมวดสมศักดิ์ก็เป็นหวังเฉาหมาฮั่นใช่ไหมครับ
ดีครับดีครับ
เออ งั้นผมขอจองเป็นจันเจ้านะครับ <laughs>
สามสิบสี่ปรบมือเรียกสติทีมงาน ทุกคนหยุดหัวเราะเตรียมพร้อมสำหรับการประชุม
วันนี้ผมเพิ่งได้รับคำสั่งด่วนนะ เรามีเวลาทำคดีเสี่ยแถมแค่สามวันเท่านั้น
เฮ้ย จับพ่อค้ายานะไม่ใช่บ่อนไพ่ตอง
เบื้องบนทำไมจี้ขนาดนี้
ก็โจรใส่สูทมันได้กลิ่นนะสิเริ่มไหวตัว มีการขายหุ้นโยกทรัพย์สินออกนอกประเทศ เตรียมตั๋วเครื่องบินพร้อมเดินทางเราต้องรีบจับเสี่ยแถม เพื่อสาวไปถึงคนพวกนี้ให้ได้นี่ถ้ามันหลุดออกนอกประเทศไปได้นะทุกอย่างก็เอวัง
เจองานหินซะแล้วท่านเป่าหน้าดำจะไหวเลอ
ผมรู้นะว่างานนี้ไม่หมู แต่ผู้ใหญ่สั่งมาโดยตรง มันต้องทำให้สำเร็จตามเวลา พวกเราว่าไงไหวไหม
ไหว
ไหว
ไหวครับผม
ครับผม
<laughs> แหมสามชั่วโมงก็ทำมาแล้วนี่ตั้งสามวันขอเขาเล่นด้วยนะ
งั้นเราเริ่มจาก หาหนอนเน่าในบ้านให้ได้ก่อนแล้วกันนะ
เขามีแต่หนอนบ่อนไส้
มันเบาไป คนมีหน้าที่จับโจรแล้วเสือกดันเป็นโจรซะเองเนี่ยอย่างเงี้ยต้องบี้ทิ้งอย่างเดียว
สารวัตรครับผมสงสัยสืบนอกเครื่องแบบอยู่คนหนึ่งเพิ่งย้ายมาจากที่อื่นไอ้หมอนี่นะผมเห็นมันชอบไปแอบโทรศัพท์อยู่หลังสถานีอยู่เรื่อยเลยอะแต่ว่าพอมันเห็นผมทีไรนะมันหลบวูบเลยเออยิ่งกว่าเห็นผีอีกอะ
แค่โทรศัพท์ก็โดนสงสัยแล้วเหรอครับจ่าแซง
ผมนะแอบไปค้นประวัติมันมาแล้วไอ้หมอนี่กลิ่นมันไม่ค่อยดี เคยมั่วอยู่กับพวกค้ายามาหลายแก๊งเลย
งั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเองครับพวกพี่โต๊ะสืบไม่ระแวงหรอก ชอบแซวผมได้วยซ้ำว่าเป็นลูกไล่ทีมนี้แถมยังเคยชวนผมไปอยู่กับเขาด้วยนะครับ
แล้วจะไปไหม
ไปสิครับ
เฮ้ยคุณธนู
ใจเย็นๆผมหมายถึงว่าจะไปหมกตัวหาข่าวให้ต่างหากล่ะครับ
<laughs> ได้วิชาผมไปเยอะเลยนะคุณธนู
สามสิบสี่ รับโทรศัพท์ เสียงเครียด
แค่นี้มันยังไม่พอ เอาแบบที่มีชื่อคนรับถ้ามีใบโอนเงินหรือหลักฐานการรับเงินด้วยจะดีมาก
นอนฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
อย่าบอกนะครับว่าเราจะสู้กันด้วยหนอนน่ะ
จ่าเข้าใจถูกละ คดีนี้ขึ้นอยู่กับข่าวทางลึกใครไวกว่าปิดเกม
อาคารพาณิชย์สามคูหาริมถนนชานเมือง รถกระบะพุ่มพวงจอดเรียงกันเป็นแถว ชายฉกรรจ์กว่าสิบคน ลำเลียงผักผลไม้ที่จัดแบ่งใส่ถุงเรียบร้อยออกมาจากในตึก ช่วยกันแขวนตามตะขอรอบๆรถ
อย่าช้าอย่าช้า
เอาเฮ้ยเร่งมือกันหน่อยยังมีงานรออยู่อีกเยอะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
เสร็จแล้วเก็บของเข้าข้างในได้เลยนะ
กลุ่มชายฉกรรจ์เดินกลับเข้าไปในตึก รูดประตูเหล็กม้วนปิดสนิท รถกระบะพุ่มพวงแล่นออกไปทีละคันทีละคันจนหมด ภายในชั้นสองของตึกหลังเดิม ชาญ ชายหนุ่มท่าทางคล่องแคล่ว วิ่งขึ้นบันไดมาเคาะประตูห้องกระจก ก่อนเปิดเข้าไปรายงานเสียงดังฟังชัด
เสี่ยครับ ของรอบแรกออกไปหมดแล้วครับ
ชายวัยเกือบห้าสิบ หน้าเข้มผิวคล้ำพยักหน้ารับรู้ เขากำลังสนใจสมุดบัญชีเล่มใหญ่หลายเล่มตรงหน้า
แล้วของรอบบ่ายอ่ะจัดหรือยัง
เด็กกำลังจัดอยู่ครับเสี่ย
แล้วของรถใหม่อ่ะจะมาส่งเมื่อไหร่ ทางโน้นโทรมาบอกหรือยัง
ยังครับเสี่ยเอ่อถ้าเย็นนี้ไม่โทรมาผมจะโทรไปตามเองครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ช่วงเนี้ยตาสับปะรดเยอะ อยู่นิ่งๆไว้
แต่ถ้าเราช้าไม่มีของส่งนะครับเสี่ย ก่อนขึ้นมาเนี่ย ผมให้เด็กเช็คดูแล้ว มีของพอส่งแค่สองรอบเองนะครับ
ชายหน้าเข้มรับโทรศัพท์
แถมพูดครับ อ๋อเรื่องตัวเลขอ่ะท่านต้องรออีกนิดนะครับ ช่วงเนี้ยผมส่งของหลายอย่าง มันต้องแยกบัญชีไม่งั้นงงตาย แล้วพองงอ่ะมันก็จะผิดใจกัน ท่านก็รู้ว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ชอบมีปัญหากับใคร แล้วก็ไม่อยากให้ใครสร้างปัญหาให้ผมด้วย เข้าใจตรงกันนะครับ
แถมถวันเป็นคนสองบุคลิก ยามเป็นพ่อค้าผัก เขาใจเย็นสุภาพอ่อนโยน แต่เมื่อเข้าสู่เงามืด เขาอำมหิต พอที่จะฆ่าโดยไม่ต้องคิด
เฮ้ยชาญ เรียกคนทำบัญชีมาหากูหน่อย ให้ไปเจอที่ร้านเดิมทุ่มหนึ่ง
ครับเสี่ย เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ชาญออกไปจากห้อง เสียแถมนั่งหน้าตึงไม่พอใจใครบางคน
แม่งรำคาญในพวกใส่สูทวางมาดชิบหาย ขูดรีดอย่างเป็นเงินของตัวเอง ไหนพวกดาวไถนี่อีก จ่ายเท่าไหร่แม่งไม่เคยพอ ถ้าไม่อยากเป็นข่าวยิงแม่งดิ้นไปนานแล้ว
สองวันก่อนปฏิบัติการ ที่สถานีตำรวจ พุ่มรักพานสิงห์จอดรถเทียบเข้าซอง จ่าแซงกำลังจอดบิ๊กไบค์ถัดไปไม่ไกล
โอ้ มอเตอร์ไซค์คือเท่แท้จ้า
แหม่บ่ได้ดอกครับแบบนี้ครับคุณพุ่มรักครับของมันต้องมีเฮ้ย
พุ่มรักเดินไปโอบไหล่จ่าแซง พากันเดินเข้าสถานี ผ่านโต๊ะสืบนอกเครื่องแบบ หมวดธนูยิ้มแป้นคุยฟุ้งอยู่กลางวง พุ่มรักชะงักกึก หันไปสบตาจ่าแซง
เกิดอะไรขึ้นจ่า คุณธนูทำไมไปทำอะไรตรงนั้น
โอ้ยคุณพุ่มรักครับคุณธนูน่ะเขาดังแล้วเขาแยกวงครับเนี่ยตอนนี้เขาขอย้ายไปอยู่สืบนอกแล้วครับเนี่ย
เฮ้อ คนเรานี่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเนาะ
ครับ
พุ่มรักจ่าแซงมองหมวดธนูด้วยสายตาไม่เป็นมิตร หน่วยสืบหันมามองพุ่มรักเป็นตาเดียว นักสืบสะบัดหน้าเดินนำจ่าแซงขึ้นบันไดไป
เนียนบ่จ้าเนียนบ่
<laughs> โอ้ยเนียนคักปันยังล่ะครับยิ่งตอนที่คุณสะบัดบ๊อบนะครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยมันไปตาขั้นแขวหลายครับขั้นแขวสุดๆเลยล่ะครับคุณพุ่มรักครับ
ขอบใจที่ส้มจ้าจ้า
พุ่มรักเดินนำจ่าแซงเข้ามาในห้องทำงานสามสิบสี่ หมวดสมศักดิ์กำลังวุ่นวายอยู่กับเอกสารกองใหญ่
สอบพรุ่งนี้เหรอคุณสมศักดิ์
ครับ จะได้ด็อกเตอร์ก็คราวนี้แหละครับ
นั่น นี่ก็ติดเชื้ออีกรายแล้วนะครับเนี่ยคุณพุ่มรักครับแต่ผมขอเลือดไปทำวัคซีนหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> เลือดบ้าจ้าสิเอาไปอยู่บ่
นี่ถ้ามีโดนสั่งขังทั้งคู่เนี่ยไม่เลิกป่วนใช่ไหม
อุ้ย
มานี่มานั่งประจำที่คุยงานคุยการกัน
ครับผม
หมวดสมศักดิ์เอาเอกสารที่เรียงเสร็จแล้วไปวางให้สามิสิบสี่ ที่พลิกดูอย่างตั้งใจ ก่อนจะสั่งงานทีมเสียงเครียด
พวกมันเนี่ย ส่งของไปกับรถพุ่มพวงขายของตามหมู่บ้านเริ่มจากตึกแถวของเสียแถมกระจายออกไปรอบนอก
โว้ยโคตรพัฒนา ฝากส่งของกับรถพุ่มพวงถึงมือลูกค้าทุกซอกทุกมุม
แสบมาก ใครจะไปทันคิด และสังเกตจากอะไรล่ะครับ
รถเนี่ยมันรุ่นเดียวกันสีเดียวกันเลขทะเบียนใกล้เคียงกันแสดงว่าสั่งรถใหญ่จากโชว์รูมมา
ชื่อเจ้าของรถล่ะ คนเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ใช่อะ แบ่งเป็นหลายชื่อสมศักดิ์ก็ค้นมาหมดละ
เป็นชื่อลูกสมุนเหรอครับ
ไม่ใช่ คนสุจริตปกติเลย
สารวัตรรู้ได้ไง
ทั้งสายของเราส่งข้อมูลมาเสี่ยแถมให้คนปกติไปซื้อรถแล้วเอาเข้ามาร่วมขายของทำเหมือนว่าเป็นรถของพ่อค้าแม่ค้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเงินของเสี่ยแถมทั้งหมดตั้งแต่ดาวผ่อนรายเดือนมีการโอนเงินเข้าบัญชีคนมีชื่อเป็นเจ้าของเพื่อให้ตัดบัญชีอัตโนมัติ
เป็นขั้นเป็นตอนไม่ให้สาวถึงตัวเลย
เสี่ยแถมเป็นเอเย่นขายส่งผักผลไม้อยู่แล้วครับ การที่มีคนเอารถมาร่วมแจมเพื่อเป็นผู้ค้ารายย่อย มันก็เลยไม่แปลกไงครับ
พวกพ่อค้าแม่ค้านี่รู้ตัวไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ ทุกคนคิดว่าขายแบบไม่ต้องลงทุนเอง ขายได้เท่าไหร่ก็เอาทุนมาจ่ายกำไรก็เข้ากระเป๋าไป ข้อแม้ก็มีอยู่อย่างเดียว คือต้องจำไว้ว่าตัวเองวิ่งเส้นทางไหน และก็ห้ามวิ่งทับเส้นทางคันอื่น
แสดงว่าของมันต้องออกมาจากแหล่งเดียวกัน
ใช่แล้วจ้ะบางวันก็ไปกับผักบางวันก็ไปกับเนื้อสัตว์บางทีก็พวกของแห้ง
ผมว่าแบบนี้มันต้องมีรหัสลับประจำวัน
คณะนายตำรวจสืบสวนมองหน้ากัน สมมุติฐานของพุ่มรักแปลก แต่มีความเป็นไปได้ ร้านอาหารไทยสไตล์อีสาน เสี่ยแถมนั่งปั้นข้าวเหนียวจิ้มอาหารหลายอย่างอยู่คนเดียว แสนศักดิ์เดินเร็วๆเข้ามาในร้านตรงดิ่งเข้าไปหา
เฮ้ยมาตรงเวลาดีแล้วทำไมเหงื่อแตกแบบนั้นวะ
ไม่รู้ผมตาฝาดหรือวิตกจริตไปเองครับ ผมคิดว่ามีคนสะกดรอยตามผม
เสี่ยแถม โทรหาลูกน้องเสียงเครียด
เฮ้ยเช็คดิว่ามีใครตามคนทำบัญชีมาเปล่า
ผมขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ท่านยุ่งยาก
เฮ้ยทำดีแล้วช่วงนี้ต้องระวังกันหน่อยเว้ย
มีอะไรเหรอครับ
หมามันดมกลิ่นว่ะใกล้ถิ่นพวกเราก็มาทุกทีเว้ย
ครับ ผมจะระวังตัวให้มากขึ้น
ดูกล้องรอบๆแล้วเสี่ย ไม่มีใครตามมา เสี่ยสงสัยอะไรเหรอครับ
เฮ้ยไม่มีไร
บรรยากาศที่ดูเหมือนจะตึงเครียดผ่อนคลายลง เสี่ยแถมปรับอารมณ์ให้เป็นปกติ
เฮ้ยไหนเอางานที่เสร็จแล้วมาให้ดูหน่อยดิ
แสนศักดิ์ส่งสมุดบัญชีให้เสี่ยแถม เขานั่งเปิดดูทีละเล่ม เผยยิ้มอย่างพอใจ
เออมึงทำงานเรียบร้อยดีนะ
เล่มสีแดงเป็นรายการที่เราโอนเงินให้ดาวไถเดือนที่แล้วครับ
เฮ้ยตัวเลขมันเพิ่มขึ้นนะเว้ย
ต้องดูเล่มสีน้ำเงินด้วยครับ มีเพิ่มมาใหม่อีกคน คุณให้ผมลงว่าหนอน
เสี่ยแถมไล่นิ้วไปตามตารางตัวเลขในสมุดบัญชี แสนศักดิ์นั่งเกร็ง ภาวนาให้งานที่ทำมาไม่มีปัญหา
โอเคโอเคผ่าน
ขอบคุณมากครับ
แต่
อะไรนะครับ
ใบนำฝากสลิปโอนตัวจริงอยู่ไหน
แสนศักดิ์หน้าซีดไปชั่วครู่ แล้วรีบพลิกอารมณ์กลับมาเป็นปกติ
อยู่นี่ครับ ผมลืม
แสนศักดิ์หยิบซองเอกสารสีน้ำตาลจากกระเป๋าสะพายออกมา ยื่นให้แถมถวัลย์
ผมแยกประเภทไว้ตามสถานที่แล้วก็ตามยอดการจ่ายแล้วนะครับ
อืม รอบคอบดีมาก แอบทำสำเนาไว้หรือเปล่าวะ
โอ้ย ผมจะเอาไปทำอะไรกันล่ะครับ
แถมถวัลย์จ้องหน้าแสนศักดิ์เขม็งอยู่หลายนาที แสนศักดิ์พยายามปั้นหน้าให้นิ่งที่สุด
เฮ้ย ทำไมทำหน้าจิกแบบนั้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวโอนตังค่าขนมให้ เอาเลขบัญชีใหม่ที
ขอบคุณมากครับ
สนุกไหมล่ะครับ อย่าเพิ่งหายไปไหน ติดตามต่อช่วงหน้านะครับ ผมพุ่มรัก พานสิงห์ตัวจริง เสียงจริง หล่อจริง ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับทุกคนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย ห้างหุ้นส่วนสามัญสุขสรัน และ Charoen ชาแนล